ค่ะแคปออโต้เทกระจัดรถกระหน่ำค่ะ ให้สิทธิ์เฉพาะภายใน สิบห้า เดือนกรกฎาคมนี้เท่านั้นนะคันนี้เลยค่ะ isuzu D-MAX หนึ่งจุดเก้า ดี ดี ไอ ตัว S Spec Cab เลขไมล์ สองหมื่น รถปี ยี่สิบเอ็ด เดินแท้ทุกจุดนะคะทุกคน คันนี้warranty ตรวจสภาพ สองร้อยกว่าจุดตรวจมาให้แล้วจากบริษัทผู้เชี่ยวชาญ และที่สำคัญนะวันนี้มารับรถนะคะกำเงินมาแค่ศูนย์บาทไม่ต้องกำมาผ่อนเริ่มต้นนะคะ หกพัน กว่าบาทเท่านั้น และที่สำคัญค่ะโปรโมชั่นที่ต้องบอกว่ารถสวยขนาดนี้ หายากขนาดนี้ปี ยี่สิบเอ็ด ไมล์ สองหมื่น ขนาดนี้แล้วไม่ต้องใช้เงินออกรถเก็บเงิน สองหมื่น สามหมื่น สี่หมื่น ไว้ในกระเป๋า เอาไว้ลงทุนเอาไว้เพิ่มรายได้คุณเพราะตอนนี้ดอกเบี้ยโคตรถูกค่ะ วันนี้มีส่วนลดดอกเบี้ยกว่า สองแสน บาทได้เลยทีเดียวนะทุกคนนะ เพราะว่าวันนี้ดอกเบี้ยนะจาก สี่จุดเก้าเก้า นะคะ ไม่ใช่สี่รถกระบะจาก ห้าจุดเก้าเก้า ทุกคนจาก ห้าจุดเก้าเก้า กระบะที่เป็นกระบะออโต้ดอกเบี้ยจะแพงกว่าสี่ประตูนะคะ ห้าจุดเก้าเก้า ทุกคนคะเหลือเพียงแค่ สองจุดเก้าเก้า เท่านั้นวันนี้ราชพฤกษ์พีคาร์เซ็นเตอร์จัดให้สำหรับคนที่ดูคลิปนี้เท่านั้นค่ะ รับส่วนลดไปเลยกว่า ห้าหมื่น บาทค่ะทุกคนค่ะ ใครอยากได้คันนี้นะคะรีบดูคลิปนี้เลยค่ะ
pcccar รถสวย ไลน์แอด แอท pcccar
สวัสดีค่ะ สวัสดีคุณผู้ชมทุกท่านเลยค่ะวันนี้กลับมาเจอกับโบอีกแล้วค่ะ กับที่นี่ที่เดิมค่ะ เป็นรถยนต์มือสองราชพฤกษ์พีคาร์เซ็นเตอร์นะคะแล้ววันนี้ก็อาจจะมาใน location ที่เรียกได้ว่า real ๆกันเลยทีเดียวค่ะ เพราะว่าด้านหลังบนนี้เนี่ยเป็นลานกระบะที่มีให้เลือกมากกว่า หกสิบ คันทั้งหมดค่ะ แต่วันนี้ค่ะ เชื่อเลยนะคะว่าหลายๆคนเนี่ยช่วงครึ่งปีหลังมาแล้วเนี่ยหลายคนมีแผนแน่นอนว่าปีนี้ฉันต้องออกรถให้ได้นะคะ ดอกเบี้ยบ้านแพงแล้วพักเรื่องซื้อบ้านไว้ก่อนมาซื้อรถดีกว่านะคะอ่ะก็วันนี้ค่ะใครตามหากระบะแคปออโต้อยู่นะต้องบอกว่าเป็นรถอีกหนึ่งรุ่นนะคะที่เชื่อว่ามีความต้องการในบ้านเราค่อนข้างเยอะนะคะ เพราะว่าวันนี้เนี่ยตัวแคปออโต้ที่เป็นตัว S เนี่ยหรือว่าตัวเริ่มต้นเนี่ยนะคะก็เป็นตัวที่ประหยัดงบนะคะ ออกได้ในงบที่ถูกผ่อนได้ในงบที่ไม่ถึงหมื่นแล้วไม่ต้องใช้เงินออกรถ และที่สำคัญตัวนี้ผู้หญิงขับได้ผู้ชายขับได้ค่ะ ถ้าคุณจะเลือกหารถที่เอาไว้ใช้งานในบ้านสักหนึ่งคันเผื่อบางทีคุณมีรถเก๋งอยู่แล้ว คุณอยากจะซื้อเพิ่ม คุณก็ต้องซื้อรถอเนกประสงค์ที่เป็นรถกระบะและเป็นออโต้แม่บ้านขับได้พ่อบ้านขับได้ หรือใครที่บอกว่าอยากได้รถคันแรกนะคะ ใครที่เพิ่งเป็นวัยรุ่นสร้างตัวใครที่เพิ่งจบมาใหม่ๆ จะไปป้ายแดงจ่ายเงิน สามหมื่น สี่หมื่น นะคะ ก็ไม่รู้จะให้มันติดลบในบัญชีทำไมนะคะมาหาเราค่ะเลือกรถมือสองปีใหม่ไม่น้อย แล้วก็มีwarranty ตรวจสภาพไป สองร้อยเจ็ดสิบสี่ จุดนะอย่างเช่นเจ้าคันนี้เลยค่ะ ตัวนี้เป็น isuzu D-MAX นะคะ หนึ่งจุดเก้า ดี ดี ไอ Spec Cab S ค่ะ เป็นตัว Spec Cab S ที่เป็นหน้าใหม่แบบนี้ รถปี สองพันยี่สิบเอ็ด ค่ะ สีขาว clean clean แบบนี้ คันนี้โบกล้าท้ามากๆ หากกังวลว่ารถชนหนัก รถที่จะน้ำท่วมนะคะ แล้วก็รถกอใหม่ แนะนำให้เอาช่างมาตรวจ เพราะเราตรวจสภาพไปแล้วจาก Go Inspection และเหนือไปกว่านั้นค่ะ พอพูดถึงเรื่องของตัว Inspect Cab หลายคนก็คงจะกังวลว่ารถมันต้องไม่สวยแน่เลยเพราะล้อมันต้องเป็นล้อเดิมแน่ๆเลยคุณโบทำยังไงดีค่ะ นี่เลยค่ะโบจัดให้แล้วค่ะสำหรับตัวล้อแม็กนะคะเวลแบบนี้ทั้ง สี่ ล้อค่ะ แต่ต้องแอบบอกก่อนเผื่อว่าใครบอกคุณโบผมชอบรถแต่ผมอยากได้แม็กเดิมก็บอกมาเดี๋ยวจัดให้ไม่ว่ากันค่ะ คราวนี้มาดูในส่วนของตัวโครงสร้างของเจ้ารถคันนี้กันก่อนเลยค่ะ ใครที่บอกว่าดูจากคลิปมาก็โอ้ไม่เชื่อหรอกยังไงคนขายก็ต้องบอกว่ารถมันเดิมเรามีไฟล์ warranty ตรวจสภาพ สองร้อยเจ็ดสิบสี่ จุด จุดไหนเคยทำสีมาคันไหนเคยทำสีมามันจะแจ้งเลยว่าเคยเก็บสีมาเคยอะไรมา แต่ก็ต้องบอกทุกคนก่อนนะคะว่าการที่เป็นรถใช้แล้วเนี่ยบางทีเนี่ยเขาก็ต้องมีเก็บสีบ้างบางชิ้นบางส่วนแล้วแต่คันนะโบย้ำว่าแล้วแต่คันมันมีเจอได้เป็นเรื่องปกติ แต่จะไม่ใช่การเปลี่ยนโครงสร้างนะคะไม่ใช่การทำสีจนโครงสร้างมันเสียหายนะไม่ใช่การที่เปลี่ยนแล้วก็ทำสีจนโครงสร้างหลักเสียหายนั่นเองค่ะอ่ะมาดูตรงนี้กันก่อนเลยทุกคนดูยางขอบตัวดิโบแกะไม่ออกเลยเห็นปะดูดิดูดิเนี่ยให้ดูไม่ได้เวอร์นะจริงๆคือมันไม่เคยแกะเลยค่ะทุกคนคะคือเม็ดอาร์คยังเรียงสวยกันแบบนี้อยู่เลยค่ะแล้วที่สำคัญนะก่อนที่จะมาดูโครงสร้างเนี่ยหลักๆกับโบจะให้ทุกคนดูนี่ก่อนหัวน็อตประตูนี่หัวน็อตประตูแคป ทุกบานเห็นไหมคะทุกตัวมีหนึ่ง สอง สามนะคะสี่ ห้านะคะยังเรียงสวยอยู่เลยเพราะฉะนั้นเนี่ยทุกคนไม่ต้องแกะโครงสร้างเลยนะเปิดมาดูประตูก็รู้แล้วว่าขันออกไม่ขันออกแล้วทุกคนดูสภาพภายในดิคือแบบกริบมากๆพอรถเป็นปี ยี่สิบเอ็ด เลขไมล์ สองหมื่น เท่านั้นค่ะเอาละค่ะเดี๋ยวพามาดูบริเวณรอบคันกันต่อเลยนะคะเสียงปิดประตูยังแน่นกริบอยู่เลยค่ะและบริเวณรอบคันนะคะก็ใหม่ๆสวยๆแบบนี้เลยกระบะไม่มีร่องรอยในการใช้งานอะไรเลยทุกคนตัวนี้นะคะเป็นตัว ดี ดี ไอ Space Cab S นะคะท่อเดิมเครื่องเดิมทุกอย่างมีแม็กใหม่ให้สี่ล้อแต่ถ้าใครบอกคุณโบผมอยากได้แม็กเดิมผมไม่ได้อยากได้แม็กซิ่งบอกเดี๋ยวจัดการให้เป็นเรื่องจิบๆมากเลยค่ะเอาละค่ะเดี๋ยวพามาดูกันในส่วนของตัวข้างนี้บริเวณข้างขวากันบ้างดีกว่านะเมื่อกี้ดูโครงสร้างด้านซ้ายแล้วเดี๋ยวพาทุกคนมาดูโครงสร้างด้านขวาทุกคนค่ะโบจะบอกว่าแคปออโต้เนี่ยเป็นรถที่ถ้าวันนี้คุณจะต้องเลือกซื้อรถสักหนึ่งคันก่อนในครอบครัวโบอยากให้ทุกคนมาเลือกกระบะแคปออโต้เพราะอะไรรู้ป่ะจริงๆแล้วเนี่ยคำว่ากระบะไม่ได้ขับยากเหมือนสมัยก่อนแล้วนะผู้หญิงเราเดี๋ยวนี้เก่งจะตายนะทุกคนนะกระบะเนี่ยนะคะมันไม่ได้ขับยากเลยเพราะว่ามันเป็นเกียร์ออโต้กันหมดแล้วแล้วก็ที่สำคัญนะถ้าใครได้มาลองขับกระบะเนี่ยทุกคนจะบอกเลยว่ามันดูสูงมันมองเห็นง่ายทัศนวิสัยมันดีนะคะแล้วก็นี่เลยข้างนี้เหมือนกันค่ะบอกให้ทุกคนดูเลยนะคะน็อตนะประตูหนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ดนะคะแปด เก้าทั้งเก้าตัวไม่มีรอยไขไม่มีรอยขันเพราะรถเดิมๆทั้งหมดเพราะฉะนั้นน็อตประตูไม่มีรอยขันออกแบบนี้นะคะทุกคนค่ะไม่ต้องกังวลเลยว่าโครงสร้างมันจะบาดเจ็บอะไรมาอ่ะมาดูกันฝั่งนี้ดูดิเห็นปะบอกแกะไม่ออกทั้งสองข้างเลยนะเนี่ยเนี่ยเนี่ยดูดิเรื่องจริงทุกคนคือมันแน่นมากเพราะรถไม่เคยแกะเลยอย่าไปแกะมันเลยเนาะให้ดูแค่นี้ก็พอนะเพราะว่าน็อตขอบประตูยังไม่เคยขันค่ะก็ไม่น่าห่วงน่ากังวลอะไรเรื่องโครงสร้างอย่างแน่นอนเอาละค่ะเดี๋ยวพาไปดูภายในกันต่อว่ารถคันนี้เลขไมล์จะเท่าไหร่แล้วก็อย่างที่โบบอกว่ากระบะนี้ไม่ได้ขับยากตัวช่วยกล้องลงกล้องหลังคันนี้จัดมาให้แล้วไปดูข้างในกันเลยค่ะ โบพาทุกคนเข้าดูบริเวณภายในของเจ้าตัวนะคะ Isuzu D-Max หนึ่งจุดเก้า ดี ดี ไอ Space Cab S Auto นะคะคันนี้เป็นรถเกียร์ออโต้ค่ะ ผู้หญิงเราเดี๋ยวนี้ขับง่ายนะทุกคนนะเกียร์ออโต้แล้วก็ที่สำคัญถ้าวันนี้ไปออกห้างไปออกโชว์รูมมันจะเจอหน้ากากที่เป็นคำว่า Isuzu นะ เพราะฉะนั้นวันนี้เราจัดให้แล้วเดี๋ยวให้มาดูเลขไมล์กันก่อน เลขไมล์คันนี้นะคะอยู่ที่ สองหมื่นหนึ่ง หกพันหนึ่งร้อยสิบห้า กิโลเมตรแบบนี้นะคะ แล้วก็เป็นรถปี สองพันยี่สิบเอ็ด แท้ หมายความว่าลายผลิตก็เป็นปี ยี่สิบเอ็ด นะคะ คศเป็นปี ยี่สิบเอ็ด ไม่ขาดทุนเรื่องปีอย่างแน่นอน คราวนี้เหมือนที่โบแจ้งไป ถ้าวันนี้ไปออกห้างนะคะ คุณก็จะได้จ่ายเงินออกรถแน่นอนแหละนะคะ อยู่ที่ประมาณ สามหมื่น สี่หมื่น แล้ว แต่ที่ได้ผ่อนแน่นอน แปดพัน เก้าพัน บางคนภาระเยอะเจอดาว ยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ ไม่เชื่อ ทำไมโบถึงรู้ หนึ่ง โบเป็นคนที่เคยออกป้ายแดง สอง ลูกค้าโบผิดหวังจากป้ายแดงมาโคตรเยอะจริงๆนะคะ แล้วก็ที่สำคัญนี่เลยโบมีแถมให้เลยนะก็จอ Android นะคะ แล้วก็กล้องหลังหมายความว่าพอเราเหยียบเบรกปุ๊บนะคะ แล้วก็เราก็เข้ากล้องหลัง มันก็จะมีกล้องให้แบบนี้เลยทุกคน อันนี้ป้ายแดงไม่ให้ อันนี้แถมให้นะ ประมาณ หนึ่งหมื่น บาท ก็คือใส่ให้ไปแบบนี้เลย ไม่มีบวกเพิ่มเลย แล้วก็ใครที่มีลูกเด็กเล็กแดงนะคะ อยากจะได้ความสะดวกสบายอรรถรสก็สามารถที่จะแชร์ Wi-Fi ต่อบลูทูธแล้วก็เข้า YouTube ตรงนี้ได้เลย อันนี้คือราชพฤกษ์พีคาร์เซ็นเตอร์จัดให้เท่านั้นเลยค่ะ แล้วก็ทุกคนดูสภาพภายในรถดิ คือมันใหม่จริงๆ แล้วก็มีการการันตีมาให้แล้วนะคะ จาก Go Inspection แต่คราวนี้เดี๋ยวโบจะพาทุกคนไปตอกย้ำความใหม่ของเจ้าคันนี้นะคะด้วยบริเวณจุดสังเกตรถชนหนักด้านหน้าเครื่องกันดีกว่า เพราะโบถือว่าเป็นอีกจุดหนึ่งเลยแหละที่หลายคนซีเรียสมากๆ และห้องเครื่องคันนี้จะใหม่ขนาดไหนไปดูกันเลยค่ะ เอาละค่ะ เดี๋ยวโบจะพาทุกคนมาดูที่จุดสำคัญของการเลือกซื้อรถมือสอง แล้วก็เชื่อว่าหลายคนเนี่ยถ้าพูดถึงการรีวิวรถก็อยากจะดูจุดนี้มากที่สุดนะคะ เพราะว่าเป็นจุดที่สำคัญที่สุดของตัวรถเลยแหละ รถเนี่ยซื้อไปหนึ่งคันเนี่ยจะมีทำสีประตูทำสีฝากระโปรงทำสีกันชนหน้าทำสีกันชนหลังเล็กน้อยเนี่ยโบบอกเลยว่าถ้าคนเล่นรถมือสองเป็นทุกคนจะบอกเลยว่าเป็นเรื่องเล็กน้อยคุณโบ ขออย่าให้เข้าโครงสร้างตัวรถ แต่มีจุดหนึ่งที่ผมซีเรียสมากเลยก็คือในเรื่องของห้องเครื่องคุณโบถ้าเกิดสมมติมันชนถึงคานหน้ามาชนจนหม้อน้ำมันแตกยับเยินมาเนี่ยเวลาเครื่องมันพังแล้วมันซ่อมไม่จบนะทุกคนเคยเจอปะซื้อรถมือสองเนี่ยนะรถไม่มีชนทั้งคันเลยไม่มีเลยแต่สรุปเครื่องพังอันนี้มันมีนะคะก็เป็นข้อควรระวังนะในในหลายๆคนที่ซีเรียสเรื่อง body มากจนเกินไปจนเริ่มดูว่าเครื่องเนี่ยที่เป็นหัวใจสำคัญในการใช้รถเนี่ยมันเสียหายหรือเปล่าแต่ไม่ต้องห่วงนะคะใครที่มาจากคลิปนี้นะมี warranty ตรวจสภาพไปแล้วและที่สำคัญเดี๋ยวจัดให้เลยสำหรับประกันเครื่องเกียร์เบรกดูแลโดยศูนย์ Isuzu ค่ะนานสูงสุดถึงสองปีเต็มกันเลยทีเดียวค่ะเอาละค่ะมาดูในตัวของนะคะเครื่องยนต์นะคะก็เริ่มจากฝากระโปรงไล่มาก่อนเลยค่ะเนี่ยเนียนกริบขนาดนี้นะคะแล้วก็ขาวจั๊วขนาดนี้น็อตเนิร์ดด้านข้างไม่มีริ้วรอยอะไรเลยขาว clean ๆแบบนี้ไม่มีรอยป้ายนี่เลยสัญลักษณ์นะคะไฟแท้นะตัวตัวไทยแบบนี้นะเป็นสัญลักษณ์ไฟแท้นะเฉพาะศูนย์เท่านั้นนะไม่ใช่ไฟเทียมนะแสดงว่าหน้าไม่เคยชนเลยทุกคนและนี่ดูดิคานหน้ายังกริบกริบอยู่เลยน็อตแต้มเหลืองๆโรงงานอยู่เลยค่ะรถปี สองพันยี่สิบเอ็ด นะคะทุกคนดูนี่เลยสัญลักษณ์ไฟสองข้างเหมือนกันนะไฟสองข้างเหมือนกันนะคะแล้วก็แผ่นเพจค่ะหมุดหมดเดิมนะคะแต้มสีเม็ดอาร์คโรงงานก็ยังอยู่ครบและที่สำคัญต้องบอกก่อนเพื่อความสบายใจของคนที่ดูคลิปนี้เท่านั้นนะคะมาที่ย้ำกันอีกหนึ่งรอบเลยค่ะเรามีรับประกันนะคะรถไม่มีชนหนักไม่มีพลิกคว่ำไม่มีตัดต่อเลขไมล์แท้ ร้อยเปอร์เซ็นต์ ลงให้คุณตั้งแต่สัญญาจองไม่ใช่สัญญาซื้อขายนะคะสมมติวันนี้คุณมาเซ็นไฟแนนซ์ปุ๊บคุณจองปุ๊บโปรโมชั่นภายใน สิบห้า กรกฎาคมนี้จองแค่ หนึ่งพัน บาทเท่านั้น จองปุ๊บคุณจะได้รับใบจองที่มีรับประกันตั้งแต่สัญญาจองเลย ก่อนที่คุณจะรับรถสามารถนำไปตรวจสามารถนำช่างมาตรวจได้ถ้าเจอรถชนหนักคุณไม่ต้องรับรถสัญญาไม่เดินนะคะ ไม่ต้องไปรอในสัญญาซื้อขายเลยรับประกันให้ตั้งแต่สัญญาจองเลยค่ะ และที่สำคัญค่ะโปรโมชั่นที่ต้องบอกว่ารถสวยขนาดนี้ หายากขนาดนี้ปี ยี่สิบเอ็ด ไมล์สองหมื่นขนาดนี้แล้วไม่ต้องใช้เงินออกรถเก็บเงิน สองหมื่น สามหมื่น สี่หมื่น ไว้ในกระเป๋า เอาไว้ลงทุนเอาไว้เพิ่มรายได้คุณเพราะตอนนี้ดอกเบี้ยโคตรถูกค่ะ วันนี้มีส่วนลดดอกเบี้ยกว่า สองแสน บาทได้เลยทีเดียวนะทุกคนนะ เพราะว่าวันนี้ดอกเบี้ยนะจาก สี่จุดเก้าเก้า นะคะ ไม่ใช่สี่รถกระบะจาก ห้าจุดเก้าเก้า ทุกคนจาก ห้าจุดเก้าเก้า กระบะที่เป็นกระบะออโต้ดอกเบี้ยจะแพงกว่าสี่ประตูนะคะ ห้าจุดเก้าเก้า ทุกคนคะเหลือเพียงแค่ สองจุดเก้าเก้า เท่านั้น และที่สำคัญคันนี้ปกติหน้าป้ายใครมาเจอหน้าเต็นท์ทุกคนจะเห็นสคบเลยขายอยู่ที่ ห้าแสนหกหมื่นเจ็ดพัน บาทแต่วันนี้ราชพฤกษ์พีคาร์เซ็นเตอร์จัดให้สำหรับคนที่ดูคลิปนี้เท่านั้นค่ะ รับส่วนลดไปเลยกว่า ห้าหมื่น บาทค่ะทุกคนค่ะ เหลือเพียงแค่ ห้าแสนหนึ่งหมื่นเจ็ดพัน บาทค่ะ และยังไม่หมดเพียงเท่านั้นทุกคนค่ะ ใครที่มาจากคลิปวิดีโอนี้ย้ำว่ามาจากคลิปวิดีโอนี้เท่านั้นนะคะ วันนี้รับไปเลยค่ะ ประกันเครื่องเกียร์เบรกนานสูงสุดถึง สอง ปีเต็มๆ หมายความว่าเครื่องยนต์เกียร์เบรกที่เป็นชิ้นส่วนหลักของห้องเครื่องนะคะ หากมีปัญหาหากไม่สบายใจยังรู้สึกไม่สบายใจอีกเดี๋ยวเราเช็คให้คันนี้ warranty ศูนย์เหลือไหม ถ้าเหลือ warranty ศูนย์ปุ๊บนะคะ เราต่อตูดให้อีกเลยค่ะ คุ้มครองยาวๆไปสูงสุดถึง สอง ปีเลยนะ ใครที่มาจากคลิปวิดีโอนี้บอกเลยว่าคุณจะพลาดไม่ได้ค่ะ และใครก็อยากรู้แหละว่าคุณโบ แล้วถ้าใช้เงินออกรถมันน้อยเนี่ย มันจะยากไหมคุณโบพาลงภาระพี่อยู่ต่างจังหวัดทำยังไง ใครอยู่ต่างจังหวัดนะคะ ไม่ใช่จังหวัดนนทบุรีนะคะ หรือว่าใครที่บอกว่าไม่อยากมาดูรถแล้วน้องโบ พี่อยากเซ็นเลยทำยังไงดีแล้วเอารถไปส่งพี่ด้วยพี่อยู่กรุงเทพได้หมดเรามีบริการเซ็นไฟแนนซ์ทั่วประเทศ รวมถึง สาม จังหวัดชายแดนภาคใต้ก็มีนะคะ และยิ่งไปกว่านั้นเลยค่ะ ใครเห็นออกรถศูนย์บาทแบบนี้ต้องดาวเยอะแน่เลยใช่ไหมผ่อนถูกขนาดนี้ต้องดาวเยอะไม่ใช่ค่ะทุกคนค่ะ เงื่อนไขนี้ออกรถ ศูนย์เปอร์เซ็นต์ ค่ะ และที่สำคัญนะผ่อนเริ่มต้นแค่ หกพัน กว่าบาทเท่านั้น ย้ำว่า หกพัน กว่าบาทเท่านั้นนะ เพราะฉะนั้นใครอยากได้คันนี้นะทุกคนนะ มาจากคลิปวิดีโอนี้เท่านั้นต้องรีบทักมาแล้วนะคะ เอาละค่ะสำหรับวันนี้นะคะโบและเจ้าน้อง D-Max คันนี้ต้องขอตัวลาไปก่อนนะคะ Space Cab S Auto ปี ยี่สิบเอ็ด ไมล์ สองหมื่น พร้อมแม็กซิ่งสี่ล้อแบบนี้ บอกเลยว่าหายากมาก ใครอยากได้รีบเลยนะคะสำหรับวันนี้ขอบคุณและสวัสดีค่ะ